เจ็ดปรัชญาจากขงเบ้ง คำสอนของผู้เปลี่ยนแผ่นดิน ข้อที่หนึ่ง นิ่งเป็นชนะคลื่นลมภายในจิตใจ ในสนามรบ เสียงกลองและเสียงโห่ร้องนั้นดังเสมอ แต่ผู้ที่จะอยู่รอดไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่นิ่งที่สุด และคิดได้ลึกที่สุด จิตใจที่นิ่งสงบ คืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ากระบี่พันเล่ม อยากชนะคนอื่น ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน ข้อที่สอง รู้ฟ้า รู้คน รู้ตน จึงรอด ศัตรูที่ร้ายที่สุด ไม่ใช่คนตรงหน้า แต่คือความหลงในตัวเอง ขงเบ้งกล่าวไว้ว่า รู้เขา รู้ตน รบร้อยครั้งไม่พ่าย แต่รู้เวลา รู้ฟ้า ถึงจะรอด แค่กล้าสู้ไม่พอ ต้องรู้จังหวะที่จะถอย ข้อที่สาม การรู้มากไม่เท่ารู้ใช้ ปัญญาไม่ใช่ของที่วางโชว์ไว้ในหัว แต่ต้องใช้ในเวลาที่ถูกต้อง ขงเบ้งสอนว่า รู้มากไม่เท่ารู้จังหวะที่จะใช้ จะเรียนรู้อีกสิบปีก็ไม่สู้การตัดสินใจถูกครั้งเดียว ข้อที่สี่ ผู้นำไม่ใช่ผู้สั่ง แต่คือคนที่ยอมฟัง ตำแหน่งบังคับคนได้ แต่หัวใจต้องชนะด้วยคุณธรรม ขงเบ้งไม่ได้ทำให้คนกลัว แต่ทำให้คนเคารพ อย่าบริหารด้วยอำนาจ แต่บริหารด้วยความเข้าใจ ผู้นำที่แท้ คนจะเงียบเพื่อฟังเขา ข้อที่ห้า การวางแผนคือชัยชนะล่วงหน้า บางคนแพ้ตั้งแต่ยังไม่ออกศึก เพราะใจประมาท เพราะไม่วางแผน ขงเบ้งกล่าวว่า สิบปีเตรียมการ อาจเปลี่ยนชะตาแผ่นดินในวันเดียว อยากไปให้ไกล ต้องกล้าคิดให้ลึกก่อนออกเดิน ข้อที่หก อดีตคือครู ไม่ใช่ตรวน ใครติดอยู่ในอดีต จะหลงทางในปัจจุบัน ขงเบ้งเคยพูดไว้ ว่าอดีตคือครู ปัจจุบันคือสนามรบ เรียนรู้จากอดีต แต่ต้องลงมือในวันนี้ อย่าให้สิ่งที่ผ่านไปแล้ว มากำหนดอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ข้อที่เจ็ด ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือใจตนเอง ศัตรูภายนอกอาจหลอกได้ แต่ศัตรูในใจโกหกไม่ได้เลย ขงเบ้งกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ชนะใจตนเอง จะไม่มีใครโค่นได้ตลอดชีวิต จงเริ่มวันใหม่ ด้วยการเอาชนะความขี้เกียจในตัวเองก่อน นี่คือปรัชญาของขงเบ้ง ปราชญ์ผู้เปลี่ยนแผ่นดินด้วยปัญญาไม่ใช่เพียงคมดาบ